สวัสดีค่ะพบกับเซลล์พี่กันอีกแล้วนะคะ กับร้านดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของ นิวฮอลแลนด์ TT 3.40 นะคะ นิวฮอลแลนด์ TT 3.40 นะคะ สวยๆกันนะคะล้อดำนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็อีกคันนึงนะคะจะเป็น 3.40 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 460,000 บาทนะคะ 460,000 บาท พี่กันไม่ขายนะคะ เซลล์พี่กันขายอยู่ที่ 390,000 บาทนะคะ ในส่วนของ TT 3.40 2 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 460,000 บาทนะคะ ตอนนี้เซลล์พี่กันลดพิเศษให้เลยนะคะ 50,000 บาทนะคะ เหลืออยู่ที่ 390,000 บาทนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์ดันหน้าผ่านหลังนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นดันหน้าผ่านหลัง ลูกค้าสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมมาทดลองขับกันได้ที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีทุกคันนะคะ เกียร์เดิม เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ยังไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรเลยนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0872244023 นะคะ 081-3201227 นะคะ 0815059796 นะคะ รถที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่า 100 คันนะคะ มีทั้งกลุ่มยันมาคูโบต้านิวฮอลแลนด์จอห์นเดียก็มีนะคะ แมสซี่เราก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ